ลาบงัวครับผม กับต้ม อุ้ยแจ่วขมๆครับผม มากินข้าวนำกันกับเนเน่ครับ
เอามาให้แม่นะ สวัสดีจ้า พี่น้องทุจ้าป้าป้านานานะ
สวัสดีครับพี่น้องมามากินข้าวนำกัน
ทุจ้าป้าป้านานา จ้า
เอา
อืม
อืม อืมขอบคุณครับ
มาจ้ามื้อนี้ได้ลาบ
ครับ
นี่ป้อนแม่อันนี้ อันนี้ป้อนแม่นี่
อืม ให้กินบักพริกด้วย
มาพี่น้อง
อืมอืม อืม
อืม ให้พ่อกินข้าวกัน
อืม อืม เดี๋ยว หาไก่ก่อน
อืมให้พ่อกินข้าวกัน
มาพี่น้องกินลาบ ลาบบุญบั้งไฟพี่น้อง ว้า
พอพอ
ปลาข้าวเหนียว
เหนียวคัก
อืม จับก็มีเลย อ่า ให้แม่เนี่ยให้แม่ให้แม่ บ่ไหว
โน เออ
อืม สับ แจ่วก็มี
ตัวเองยังพูดว่าตัวเองเผ็ด
แจ่วขม
แล้วผมต้มแซ่บดีป่ะ
อืม ยากเรียก ส้มปลาตองเลื่อนไปก่อนนะพี่น้อง เพื่อจะสั่งส้มปลาตอง
อืม
ย่านเป็นมืออื่น เพราะว่ามือนี้เพิ่น
งานติดพัน
อืม เขาจะเอาไปเฮ็ด อาหาร ถวายพระ เพิ่นก็เลยบ่ได้เฮ็ดให้
เปิด เปิดยัง
เขาเต็มมือดีครับ
โอ้ย มันยังเฝ้าคือพี่ดี
ปลาเด้อ
โอ้ ป่าบ่
ว่านเพิ่นก็ได้ หลายโลเด้อตั้งแต่
ที่มันบอกจะเอา
อืม แต่ว่าก็มีอยู่
ฉันจะใช้น้ำมันยังไม่ใส่เลย
บ้ากดท้ายน้ำเจ้าก็ว่าบาปนะ
เปิด
เฮ้ย เฮ้ย โอ้ยเผ็ดพี่น้อง
เผ็ดเดี๋ยวนี้เนี่ยพริกก่อน
ได้ปลาข้อตัวนึง เอาไปต้มให้นี่เนี่ย ขังไว้เลย ตัวซ้ำ ตัวไม่ใหญ่หรอกซ้ำปากขวดน้ำตาลเนี่ยเฮ้ย ใหญ่กว่า
อืม
อืม นี่ซ้ำกลาง
มันบืนใช่บ่
อืม บืนน้ำทาง ปั้นเอาปั้นเอา เอาเหนียวครับ ว่าน่ะ ว่าแซ่บ ลาบแซ่บ
เอาเท่าไหร่
เขาเหมือนตัวเนี่ย เห็นผู้ใหญ่กับเขา
ตัวสีแดงนะ
อืมโอ้ยยังดำไหม แม่นเขาเจ้ายางอยู่หน้าเขาเจ้าใกล้ๆกับเขา มา บ่จำคนไหม ขนาดเจ้าของ เจ้าของเข้าไปก็ยังเฮา ไอ้ไปไอ้ไปขี่รถเข้าไปเฮาเชยวะเนี่ย โอ้ย บ่เฮาจะปูสอนเจ้าญาต่อยมันตัว
สิได้เอาเงินอันนี้ไปเพิ่น
เป็นหยัง
เงินฌาปนกิจ
เอา เป็นหยัง เจ้าคือว่าเจ้าปากเป็นวันไปอ่ะ
เพิ่นว่าเลาว่าเลาสับสน
สับสนยังไง
จักเพิ่นเข้าอิหยังแหน่ ผู้หนึ่งว่าเข้าอีกอันหนึ่งผู้หนึ่งว่าเข้าอีกอันหนึ่งเลาว่า ไปถามเพิ่นเอาซั้น
ว่า สับสนยังไงคณะกรรมการก็อยู่หันอยู่ เขาเออลงมาแล้วเนาะ เขายี่สิบบาทอืมเอายี่สิบบาท แล้วเขาร้อยหนึ่งก็บ่เขาร้อยหนึ่งเอานี่ร้อยหนึ่ง
ว่า
อืม เป็นเล่มเป็นเล่มเนาะ
มันหยังเดี๋ยวข้อยไปถามเพิ่น
ฌาปนกิจ ต้นไหนอยู่อีกบ้านหนึ่งเด้อแต่ว่าไปเสียถ้ามันกิจอีกบ้านหนึ่งเขาอีกบ้านหนึ่ง แต่ว่าการเลือกตั้งนี่ยังเจ้าไหนเลือกตั้งที่บ้านพี่ เพราะว่าเป็นลูกบ้านพี่ ถ้ามีงานอหย่างเจ้าหน่อยก็ไปซอยเขาเจ้าคือกัน ทั้งบ้านพี่ซอยทั้งสองบ้าน ลง ลงเร็ว จ๋า ขาวมาแล้ว บอกกับแพรว่าอยู่ ข้าวถือหวยเข้าไปเปิดร้านก๋วยเตี๋ยวนะเฮ้ย เปิดก๋วยเตี๋ยวปากทาง ทางใหญ่บุ มันกำลังเจริญ อีกอีกสิบปีนี่แถวนั้นมีแต่ร้านค้า การันตีเลย
แล้วตอนนี้ก็ขึ้นหลายแล้ว
อืม อุปกรณ์ก่อสร้างอุปกรณ์อีหยังขึ้นเต็มเลย
มือข่อยมันเป็นตาขี้เดียจแท้ข้าวติด
อืมคือกัน เล่นดินเล่นใต้ เท่าไรเท่าหน้า เขาบอกว่าข้าวเหนียวติดหูติดตา
เอาเอาเอา เอา
ฮะ
ยามกินข้าวไปเขาพาร้องเพลง
เอา
<laughs>
ก็ไปร้องเพลงเถอะวะ
บ่
โอ้ ข้อยก็เห็น ร้านอาหารเขาเล่นโฟกทรงโฟกซอง
คนเรานี่นะ
ฮะ
เวลากินข้าวอย่าร้องเพลง
เป็นหยัง
มันสิได้เมียเฒ่า
เอ้ยเมียเฒ่ากระช่างเนี่ย เมียเฒ่าขยัน เว้ยหนูสิไปสายลูก